อ้าวเรามาเช็คกันดูนะ หางลูกศรเป็นเหตุหัวลูกศรเป็นผลแปลว่าหางลูกศรทำให้เกิดหัวลูกศรหางลูกศรทำให้เกิดหัวลูกศรนะถ้าเกิดถูกนะให้หงายมือออกมา ผิดไม่ใช่เลย เหตุผลนี้ไม่ใช่นะผิดเหตุผิดผลนะหางลูกศรผิดอยู่ผิดที่ให้คว่ำมือแต่ถ้าหากว่าสองคำนี้ไม่เกี่ยวกันนะให้กำมือ โอเคนะอ่ะอันแรกง่วงนอนเป็นเหตุนะ ง่วงนอนเป็นเหตุทำให้เกิดผลคือตื่นสาย จะหงายมือคว่ำมือหรือกำมือดีครับ ถ้ามันถูกต้องนะง่วงนอนเป็นเหตุให้ตื่นสายถูกต้องนะหงายมือเลย แต่ถ้าเกิดง่วงนอนเป็นเหตุ ตื่นสายไม่ใช่นะผิดไม่ใช่เหตุผลของมันนะ ก็จะเหลือคว่ำมือกับกำมือถูกไหม เชิญครับเอามือออกมาครับ คำตอบคือไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว ง่วงนอนกับตื่นสายเป็นสิ่งที่ไม่เกี่ยวกัน เราเด็กมาเดาว่าทำไมตื่น ง่วงนอนทำให้นอน สายล่อฟ้าเป็นเหตุของฟ้าผ่า สายล่อฟ้าเนี่ย ทำให้ฟ้าผ่า ถูกผิดไม่ใช่ ไม่เกี่ยว ใช่ไม่ต้องจะเรียกสายล่อฟ้าเหรอ มันล่อให้ฟ้าผ่า สายล่อฟ้านี่เป็นเหตุให้ฟ้าผ่านะ เหตุให้ฟ้าผ่าสายล่อฟ้ามันถึงเรียกว่าสายล่อไง มันล่อฟ้ามันล่อให้ฟ้าผ่า ให้ฟ้าผ่าลงไอ้ตัวสายล่อฟ้าจะได้ไม่ผ่าลงตึก สายล่อฟ้าเนี่ยทำให้ฟ้าผ่า ไม่ใช่ป้องกันฟ้าผ่านะมันป้องกันฟ้าผ่าตึกแต่ฟ้ายังผ่าอยู่นะสายล่อฟ้าเนี่ย สายล่อฟ้าทำให้ฟ้าผ่านะครับ อ้าวต่อไป ดูทีวีทำให้ง่วงนอน ดูทีวีเป็นเหตุ ง่วงนอนเป็นผล ดูทีวีเป็นเหตุง่วงนอนเป็นผล ถูกหรือผิด หงายมือหงายมือแปลว่าใช่นะดูทีวีเป็นเหตุให้ง่วงนอนนะหงายมือนะ คนจำนวนมากหงายมือบอกว่าดูทีวีเป็นเหตุทำให้ง่วงนอนนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกัน เอ้าดูทีวีไม่ใช่เป็นเหตุให้ง่วงนอน ถ้าเผื่อดูทีวีแล้วง่วงนอนนะรายการนั้นมันเจ๊งไม่นานแล้วไม่มีใครสปอนเซอร์มันหรอก ใช่ป่ะ ดูทีวีไม่ทำให้รายการทีวีทุกรายการมันทำให้คนตาโตตาตื่น ไม่ทำให้ง่วงเท่าไหร่แต่ว่าทำไมเราดูทีวีแล้วเราง่วงนอนอันนั้นคือความรู้สึกของเราไง คือบางคนเนี่ยหลับคาทีวีทุกคืนอ่ะ <laughs> นอนไม่หลับก็เปิดทีวีให้มันกล่อมๆบางคนก็ฟังเพลงบางคนก็ ทีวีเสียงดังไม่ได้นะไฟสว่างก็ไม่ได้นะ ต้องเงียบๆนะไม่นั้นนอนไม่หลับนะ เพราะไอ้การที่เราบอกว่าดูทีวีง่วงนอนมันเราอ่ะมันไม่เหตุผลอ่ะมันเป็นความรู้สึกของเรา อ้าวเมฆกับแดดแดดกับเมฆ อันไหนถูกเมฆเป็นเหตุของแดดหรือแดดเป็นเหตุของเมฆ ใช่แดดเป็นเหตุของเมฆไม่ใช่เมฆเป็นเหตุของแดด อะไรเป็นเหตุของแดด ดวงอาทิตย์ใช่ดวงอาทิตย์เป็นเหตุของแดด ดวงอาทิตย์เป็นเหตุของแดด แดดเป็นเหตุของเมฆเพราะว่าแดดมันระเหยน้ำขึ้นไปเป็นไอน้ำและไอน้ำไปรวมตัวกันเป็นเมฆเพราะนั้นแดดเป็นเหตุของเมฆ เป็นไข้กับตัวร้อน เป็นไข้ทำให้ตัวร้อนหรือตัวร้อนทำให้เป็นไข้ ตัวร้อนทำให้เป็นไข้ หรือเป็นไข้แล้วตัวร้อน เป็นไข้ทำให้ตัวร้อนหรือตัวร้อนแล้วเป็นไข้ เป็นไข้ทำให้ตัวร้อนหรือตัวร้อนทำให้เป็นไข้ ตัวร้อนไม่เป็นไข้เป็นไข้ทำให้ตัวร้อนไม่ใช่ตัวร้อนทำให้เป็นไข้